งั้นโอกาสที่พวกเราจะพ้นจากโลกนะไม่ใช่ง่ายเลยนะ งั้นต้องอดทนมากเลย ในการที่จะต่อสู้ แหวกวงล้อมของมารออกไปให้ได้นะ ทำยังไงเราจะผ่านตรงนี้ให้ได้ ขั้นแรกสุดต้องถือศีลห้า ถ้าเราไม่มีศีลห้านะเราจะตกเป็นเหยื่อของมารอย่างรวดเร็วเลย อย่างเราไม่มีศีลห้าเราเห็นรูปสวยๆเห็นผู้หญิงสวยๆนะใจเราก็ไปชอบนะ ลูกเขาเมียใครก็ไม่สนใจแล้วอะไรเนี้ย ก็ตกเป็นเหยื่อของมารมารเอารูปที่สวยมาล่อเราเราก็ยอม ผิดศีลผิดธรรมนะจะตกนรกหมกไหมอะไรก็ไม่กลัวแล้ว เอาเสียงเพราะๆเสียงหวานๆมาให้เราฟังเราก็หลงเพลินๆไป ทำสิ่งที่ไม่ถูกต้องได้ เพราะฉะนั้นเรายังสู้มารไม่ได้ มารมีเครื่องมือตั้งมากมายคือรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะทั้งหลายนี้เครื่องมือของมารที่จะจับเราไว้ เรายังไม่สามารถเอาชนะตรงนี้ได้นะเราก็ต้องป้องกันตัวไว้ก่อน การต้องป้องกันการป้องกันตัวไม่ให้ตก ไปฮุบเหยื่อของมารนะคือการรักษาศีลห้าไว้ มีเครื่องป้องกันเราไม่ให้หลง เราอยากเห็นรูปสวยๆนะเห็นผู้หญิงสวยๆอะไรเงี้ย เรามีศีลห้านะเราก็ไม่ทำผิดนะ ไม่ใช่คู่ของเราเราก็ไม่ยุ่งด้วยอะไรเงี้ย แล้วก็อย่างเนี้ยเป็นเครื่องกีดกันตัวเอง ไม่ให้โดดตะครุบเหยื่อของมาร มันเหมือน มารมันตกปลานะ เบ็ดของมารนะมาเอามาเกี่ยวเหยื่อ เหยื่อที่มารใช้มาตกพวกเราเอาไว้ก็คือรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะนั่นแหละ เรียกว่าเป็นบ่วงเป็นเหยื่อที่มารเอามาล่อเราให้ติดอยู่ในโลก งั้นถึงมันจะล่อเรานะเรายังชอบมันอยู่นะอยู่ๆจะไม่ให้ชอบนะไม่ได้ คนที่ยังไม่ติดเหยื่อตรงนี้คือพระอนาคามีเราไม่ใช่ส่วนใหญ่พวกเรายังเป็นปุถุชนพร้อมที่จะติดอยู่ เพราะฉะนั้นเราต้องมีศีลห้าไว้ก่อน เราไม่มีศีลห้าเราจะตกเป็นเครื่องมือของมารทันทีเป็นบริวารของมาร โดนเขาเหยื่อมาล่อก็เป็นปลา ที่ไปกินเบ็ด ถูกเขาจับเอาไว้เอาไปฆ่าทิ้งอะไรเงี้ย เราถูกมารจับเอาไว้ฆ่าครั้งแล้วครั้งเล่านะนับภพนับชาติไม่ถ้วนนะ ที่เราต้องตายแล้วตายอีกเนี่ย ก็เพราะว่าเราถูกจับเอาไว้ ให้เป็นเหยื่อของมาร เพราะฉะนั้นอย่างต่ำที่สุดเราต้องถือศีลห้าไว้ให้ได้ ถ้าเราถือศีลห้าไว้เราก็จะไม่ไปกินเหยื่อพร่ำเพรื่อ กินเหยื่อบางอย่างเท่านั้นแหละยังติดเหยื่อไหมยังติดอยู่ แต่ไม่ใช่เที่ยวฮุบอุตลุดไปเลยนะ วุ่นวาย ทุกวันนี้ดูมีแต่วุ่นวายไหมแย่งไอ้โน้นแย่งไอ้นี้กัน วุ่นวายกันใหญ่ เพราะฉะนั้นเรารักษาศีลห้าไว้ งานต่อไปก็คือพอเรามีศีลห้านะก็เป็นงานพัฒนาจิต